ิ้นน้ำตกขมอ,อํลำจ้าเพื่อนเพก่อน,อนจะไปกิ่นิ้นน้ำตกก็มาถอนก่อนจะเพื่อนเออุ้ยยถอนจ้าถอนมาจ้าเพื่อน,ออน,อนเพื่อน,อนขมอ,อํลำจ้านี่นี่ขมอํมอมออลำ แซบกัดมักไสใส่น้ำจ้าเพื่อนๆแซบแท้แซบว่าพี่น้องเอ้ยมีข้าวเหนียวแห้งสิแซบ